วันนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้าจอยกับน้องคาดนะคะน้องคาดฝันเข้า70นะคะสำหรับงวดนี้ฝันอีกแล้วนะคะ มีผู้ชายมาบอกเลข3ตัวหางเดียวนะคะถ้าเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เลขออกไหม FC บานทำไมไม่ไปถามน้องแทนมั่งเขาไม่จับปิงปองเหรอนะ
<laughs> เขาบ่
โอ้ยขันจับแต่เข้าน่ะจอยผ้าแลนมาหอดแล้วเนาะเห็นบ้านนนทิยาอยู่แม่ เพราะว่าผู้หมายกับเข้าใจอยู่ว่าน่ะจอยกับน้องคาดลงหลายแล้วนะก็เลยบ่อยากอันนี้
แม่น
เด้อค่ะมื้อนี้มาตาม ได้ยินว่าเพิ่นฝันแล้วกับ FC ฝากค่าขนมมาให้น้องคาด น้องคาดนี่โค้งสุดท้ายนะจอยฝันว่าผีผู้หญิงว่าเลขออก873มันออก63แม่นะจอย ของเจ้าเกือบถึก ให้73ออก63
8373ตรงกลางคือ 63
ผีบอกหนเนาะผีบอก873ออกคันมัน863เต็มเกือบนั่นนี่เนาะหนลงมาเป็น63 เฮากับบ่
ยังว่าตรงกลาง 63เนาะ
สลาดเนาะแล้วน้องคาดฝันว่าปู่ขาวมาบอกเลข670เลขออก07ล่าง พี่น้อง คือฝันแม่นแท้เนาะท่านแม่ทัพเนี่ย <laughs> เข้าเป็นห่วงชายแดนไป มี FC เพิ่นโชคดีนำเพิ่นฝากค่าขนมมาให้น้องคาด คุณสิริกัญญา500ป๋าลูกป๋าอะไรนะน้องนุ่นป๋าอะไรนะที่เรา
ฟ้าลวน
ป๋าลวนป๋าลวนหรือป๋าล้วนนี่แหละ100
ลวน
บาทค่าขนม ป้าติ๋ม200เป็นเงิน800 บาทเด้อค่ะน้องคาด อวยพรให้เพิ่นนะลูก
ขอให้โชคโชคมั่นหมานเด้อครับ
ขอให้โชคโชคหมานหมานฝันและบ่
ฝันล่ะครับ
ฝันมื้อใด
ฝันเมื่อวานนี้ครับ
อืมเลขออกแล้วฝันเลยบัดนี้ <laughs> ของแท้แน่น้อน
โอ คักซะละ
<laughs> แน่นอน
ใจจดใจจ่อกับหนังสือบ่นอนี่เนาะ ไปโรงเรียนนี่คิดนำหนังสือบ่ฮึคิดแต่นำเลข
คิดได้แล้ว
อืม
ฝันเกี่ยวเลขดีเนาะฝันมื้อวานฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าผีมาบอกเลขครับ
ผีมาอีกแล้ว
ครับ
มันเป็นโตจั่งใดยายคือบ่เคยฝันเห็นผีคือน้องคาดว่า ฮะ ผีผู้ใดลูก
ผีผู้ชายครับ
ผีผู้ชาย บางครั้งกับผีผู้หญิงบางครั้งกับผีผู้ชายบางครั้งกับปู่ขาว เพิ่นจะฝันของเพิ่นแบบนี้นะคะบางครั้งก็ฝันว่าไปบ้านร้างแต่ว่าแนวทางของน้องคาดไปได้ทั้งไทยทั้งลาว ถ้าฝันต่องวดจังซี่มันมักจะไปประเทศลาวเนาะน้าจอยเนาะ ผีผู้ชายมาบอกเลข ผีกับมันมาบอกตั้งแต่ต่องวดเลยเนาะ ท่านบอกว่าจังไดน้องคาด
มันบอกว่าบักหล้าซื้อเลขเด้อ 543ครับ
แม่มันนี่543
ครับ
ผีบอกว่ามันเป็นเลขไทยหรือเลขลาว
บ่ครับบ่ได้บอก
บ่บอก
ครับ
โอ้ย โตคือบ่ถามแน่ ที่หลังเพิ่นมาบอกเลขถามแหน่เด้อว่าเป็นเลขไทยหรือเลขลาว FC สิได้กันใส่นั่นนะกันว่าลาวก็ซื้อลาวจั่งซี้นะ เพราะว่าแนวทางของน้องแต่เพิ่นบอกแค่หางเดียวบ่
ครับ
543แม่นบ่
ครับ
ตัดให้54 53เขียนไปเขียนมาคือเป็นหมึกอันนี้เนาะ ไม่ชัดเจน ของน้องนุ่นตัวใหญ่ๆ ตัด54 53 43น้าจอยนั่งอยู่นำกันนี่ฝันบ่
บ่ฝัน
แม่ข่อยจั่งใดสิเว้าได้พอ7นาที8นาทีปานนี้ ผีผู้ชายมาบอกให้ไปซื้อเลข
ครับ
เพิ่นบอกว่าเน้นบนหรือเน้นล่าง
เพิ่นบ่ได้บอกครับ
น้องคาดบ่ซื้อ จักเที่ยดอก ผีพ่อผีแม่เนาะที่มาบอกน้องคาดบ่เคยซื้อเด้อค่ะน้องคาดเอามาให้แต่ FC ปู่ขาวมาบอกยามใดบักหลาไปซื้อเลขเด้อน้องคาดมีแต่เอามาให้ FC นี่แหละ บอก3ตัวหางเดียวเลยเนาะ
อันน่ะจอยถามเนี่ยจ้ะ
ค่ะ
ตอนนั้นน้องแทนเพิ่นแอ่วอยากไปหาพญานาคพาเพิ่นไปหาจักเที่ยไป
บ่ บ่ทันได้ไปอยู่ค่ะ
อืมบ่ทันได้ไปจักเที่ย
เอาเจ้าตัดอ้อยบ่ทันแล้วบ่
อั่น หัวแต่ตัดอ้อยแล้วอยู่ป่านี้
โอ้ป้านี่ก็รับจ้างตัดบ่
อืม
แม่นค่ะ
ผู้ใดล่ะจ้าง
แม่ใหญ่เพียร
อืม
อ๋อเพิ่นขายให้
ของเจ้าของแล้วหมดแล้วแม่นบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
อืม ได้ราคาดีบ่เดี๋ยวนี้อ้อยเรา
อ้อยก็ราคาขึ้นไปเรื่อยเรื่อยอยู่ค่ะ
อืม
อ้อยเบา เนาะนั่นตัดเท่าใดแฮ่งเบา
ถ้าเป็นอ้อยดินทรายก็หนักอยู่ ถ้าเป็นอ้อย ดงก็เบา
เบาเหรอ
อืม
สรุปว่ามีส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
น้องคาดฝันต่องวดฝันว่าผีผู้ชายมาบอกให้ไปซื้อเลข543ตัดให้54 53 43พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะแนวทางของน้องคาดบางครั้งมันก็ออกคู่หน้าบางครั้งก็ออกคู่หลังบางครั้งมันก็สลับตำแหน่งกัน แต่ว่าแนวทางของเพิ่นเนี่ยเท่าที่นนทิยาถ่ายคลิปอยู่นี่จนทางเป็นโศกมันไปได้ทั้งไทยทั้งลาว บางครั้งเพิ่นมาบอกต่องวดมันก็ไปประเทศลาวบางครั้งบ่ไปลาวมันก็ไปไทยบางครั้งมันก็บ่ไปไสเลย เฮาก็บ่รู้เนาะว่ามันจะออกบ่ออกเนาะก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทาง
สรุปเลขหมดแล้วว่าหั้น
น้องคาดอยู่ในนี่มักตัวใดลูก
มัก
มาเลยครับ
ตัดให้แล้ว543ตัดให้54 53 43แต่ว่าผีบอกพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นบอกน้าจอยนี่เนาะน้าจอยเนาะ
มัก53ครับ
มัก 53อันผีผู้หญิงมาบอกว่าเลขออกแล้ว
53
ผีคือคนก่อนน้าจอย
ผี
ผู้หญิงเนี่ยเนาะผู้หญิงมาบอกว่าเลขออกแล้ว มันเป็น73มันก็ออก63ก็บ่รู้ว่ามาบอกน้องคาดเนี่ย ผีผู้ชายเด้แต่ว่าน้าจอยฝันว่าผู้หญิงมาบอก ก็บ่รู้ว่า43ถ้าลดลงมันจะเป็นหยัง33คันขึ้นมันก็53เนาะ นะคะซื้อขึ้นซื้อลงเอาเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าผีมาบอกบางครั้งมันก็บ่มาตรงๆเนาะ
แม่น
บางครั้งมันก็ถอยลง บางครั้งมันก็เพิ่มบ่ขึ้นก็เพิ่มเนาะ แต่ว่าเราซื้อก็ใช้จิตวิทยาในการซื้อมันบ่คือเลข สูตรคำนวณเนาะเลขฝันเนี่ยบ่คือเลขสูตร
แม่นค่ะ
ถ้าเลขไปขอจับปิงปองน่ะเอาสิให้เบิ่งลายมือน้องนุ่นพี่น้องผู้ใดอยากเห็นตัวเลขตัวใหญ่ๆไปเบิ่งช่องน้องนุ่นเด้อค่ะน้องนุ่นว่าเดี๋ยวนี้ FC หนีไปไสเนาะ <laughs> ถ่ายคลิปหยังก็บ่มีคนเบิ่งนะ
ไม่มีไผเบิ่งดอก
ได้พอ 3,000บ่บูเดือนนี้นะคะ น้องคาดฝันว่าผีผู้ชายมาบอกเลข543นะคะตัดให้54 53 43นะคะ มีแค่3ตัวหางเดียว2ตัวบ่มีมันบ่อาจารย์ คือเป็นหยังคือเป็นเงาๆซึมๆ
อยากนอนติ <laughs> มันหัวแต่เลิกโรงเรียนมา
FC คือฝากเงินมาให้แล้วคือบ่ยิ้มไม่คิดจังใดห่วงชายแดนบ่ลูก อ้าวให้ FC โชคดีนำเด้อเพิ่นสิได้ฝากค่าขนมมาให้อาจารย์แทนไปไส
อาจารย์แท่นไปวัดค่ะ
เอ้าไปกับไผ
เอ้า คือได้ไปวัด
เอาไปอยู่กับยายรัก
อืม ยายลักพาไปวัด
แม่นค่ะ
อ๋อหมู่เจ้าตัดอ้อย คันเอามาแล้วบ่ได้เวียกเนาะ
แม่นค่ะ
คันเอามานี่ก็มากวนหน้าด่างเนาะ
แม่นค่ะ
ไคตั่วเพิ่นไปอยู่
<laughs> ตามภาษาเด็กน้อยนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่จับปิงปองเลยเนาะ
บ่ค่ะ
งวดนี้ค่ะจั่งใดก็ พาไปจับแหน่เด้อ
ค่ะ
คันเจ้าบ่ฝันบ่มีผู้ใดฝันก็เอาลูกไปจับก็ได้คันเพิ่นแอวอยากไปหาปู่เนาะ
ค่ะ
จังมาคอยติดตามนำกันนะคะถ้าเพิ่นจับนี่น้าจอยคันลูกเพิ่นได้เลข แม่นนวิยาบ่มาสัมภาษณ์เพิ่นก็ไปหาอยู่บ้านคือเก่าเนาะ อ้าวให้ FC โชคดีนำเด้อจาน